สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนอุตสาหเลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทางช่อง YouTube เช่นเคยนะครับเป็นเลขกลุ่ม 3926 ครูเอกตั้งชื่อว่าโอกาสที่เข้าใจ บางคนเห็นเอ๊ะยังไงเข้าใจเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับ เลขกลุ่มนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยเลขคู่นะครับ3คู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะสามารถกลับไปดูพื้นฐานย้อนหลังได้ที่เลขคู่ 3993 2992 แล้วก็ 2662 นะครับหรือใครอยากชมเลข3ตัวก็ทำไปแล้วเรียบร้อยก็จะมีกลุ่ม 293 392 แล้วก็กลุ่ม6 29926 นะครับเลขคู่และเลข3ตัวเนี่ยเป็นการรีวิวแบบภาพรวมกว้างๆนะมีความคล้ายคลึงกับกลุ่มที่เป็นกลุ่ม4ตัวนี้อยู่ระดับหนึ่งเอาไปแตกความได้นะครับว่าจะเป็นยังไงมุมมองแยกย่อยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ถ้ามาเจาะตำแหน่งต้องมาดูที่กลุ่มวันนี้กัน เอาละครับพอผมตั้งชื่อว่าโอกาสที่เข้าใจแน่นอนว่าพูดถึงความรู้สึกนึกคิดของเขาที่เขาสร้างโอกาสได้อย่าง เป็นแนวทางของเขาอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับคนลงท้ายเลข6ครับคนลงท้ายเลข6ตัวตนเป็นคนสติปัญญาดีนะเปิดกว้างยอมรับทุกสิ่งนะครับแต่แน่นอนว่าก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่าสิ่งที่เขาเลือกส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น หรืออะไรที่เขารู้สึกว่ามันรู้สึกดีทำแล้วรู้สึกดีเขาจะทำเฉพาะสิ่งนั้นสิ่งไหนที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าเขาไม่ได้สนใจเขาก็จะไม่รับเลยนะครับ ข้อดีของการมีหกท้ายคือคุณได้เป็นตัวคุณเองคุณไม่ชอบตามใครอยู่แล้วแต่ ข้อ ด้อยก็คือแน่นอนมันไม่ได้สนใจทุกเรื่องเพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนเลข6ท้ายถึงไม่ค่อยคิดอะไรตามเพื่อนหรือว่าตามคนรอบข้างเสียทั้งหมด ถ้าเรื่องนั้นเขาไม่ได้สนใจ คือเขาจะมีความคล้ายๆเลขหนึ่งอะถ้าไม่สนใจเขาก็ไม่สนคือเขาจะไม่ยุ่งหรือไม่อยากตัดสินใจไปทางนั้นเลยแต่ว่าเขาจะไม่ใช่เป็นคนแบบแข็งขืนแบบตอบปฏิเสธทันทีก็จะมาว่าถ้าเกิดว่าเป็นเลขหนึ่งอะเลขหนึ่งเขาจะคล้ายๆกันก็คือ เอากับไม่เอาถ้าไม่เอาอย่ามายุ่งไม่ทำอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเลข6คือตอนนี้ยังไม่สนใจนะ ขอเอาไว้ถือแต่ข้างหน้าแต่ครั้งต่อไปไม่แน่นะแต่ตอนนี้เราไม่ได้ชอบจริงๆเราไม่ได้อยากได้จริงๆอาการเขาจะเป็นคนนี้ถ้าไม่ชอบเขาจะเฟดออกหาวิธีการออกไปแบบเนียนๆน่ะจะไม่ได้แบบแข็งขืนแบบตอบตรงๆเอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเด่นในด้อยแหละ เราก็ต้องไม่ต้องแปลกใจนะถ้าคนหกท้ายเนี่ย เขาจะไม่ค่อยมาสนใจเรื่องชาวบ้านเท่าไหร่เขาสนใจแต่เรื่องของตัวเองก่อนนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีในด้อยข้อด้อยในดีนั่นแหละบางคนก็เฮ้ยคนเอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่ามันก็แน่นอนครับแต่ผมมองว่านี่เป็นเลขที่เอาแต่ใจแต่ว่าเป็นเอาแต่ใจที่แบบไม่ได้ยุ่งกับคนอื่นนะ คือฉันอยู่ที่ของฉันฉันหาทางทำวิธีอะไรของฉันนะนี่คือคนเลข6เขาเข้าใจตัวเองอยู่พอสมควร แต่ทีเด็ดของเลขนี้คือเขาเข้าใจตัวเองไม่พอนะตำแหน่งต่อมาแนวคิดเขาเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นด้วย นึกภาพเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างว่าคน6ท้ายในเวลาจะอะไรก็จะแบบ ตอนนี้ยังไม่ชอบเขารู้ว่าบางทีเนี่ยคนเข้ามาจะเป็นยังไงเขาก็จะแบบตอบกลับไปด้วยวิธีที่แบบนุ่มนวลซอฟไม่พอแถมมี2เป็น26อีกยิ่งแบบทำให้การปฏิเสธนั้นมันเหมือนการแบบ คนที่แบบคืออยากจะขายมากๆแล้วมาเจอคน26แล้วแบบไม่ชอบอย่างนี้นะ แล้วคน26ก็อธิบายว่าเนี่ยที่ไม่ชอบเพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคือตอนเนี้ยแต่ว่าอันคือแบบพูดจนไอคนที่มาขายนี่รู้สึกว่าถึงจะไม่ได้ขายแต่ก็ไม่เป็นไร นึกภาพออกใช่ไหมครับ นี่มุมเนี้ยที่ผมชอบ26คือถ้าเขาชอบเขาก็จะเต็มที่กับสิ่งนั้นแต่ถ้าเขาไม่ชอบเนี่ย เขาก็สามารถปฏิเสธโดยที่คนอื่นรู้สึกว่าเหมือนไม่ปฏิเสธอ่ะ เหมือนไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้ามาต่อให้คราวหน้ามาแล้วเขายังไม่ชอบอยู่เขาก็ไม่ทำให้คนที่มาขายเขาหรือมานำเสนออะไรให้เขารู้สึกไม่ดีอ่ะ นี่คือความเป็น26นะทำให้ถ้าเกิดว่าเรื่องนั้นน่ะ26เนี่ย ยิ่งเป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาจะเปิดใจใช่ไหม แล้วคนที่มาคุยด้วยก็จะเปิดแบบเรื่องที่มันเป็นเรื่องเดียวกัน ยิ่งทำให้คน26เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วไปว่ามันคุยกันรู้เรื่องเป็นคนแบบเฮ้ยคนประเภทเดียวกันเขาจะใส่เต็มที่เลยนะอันนี้คือผมมองว่ามันเป็นเด่นในด้อยด้อยในด้อยในเด่นก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราโฟกัสด้วยแล้วเขาก็มาปรึกษาเราด้วยแล้วก็เขาก็มาแบบพูดคุยกับเราขอสมมุติว่าเราตอนเนี้ยเราอยากจะได้เสื้อผ้าสักชุดหนึ่ง แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาก็ทำขายเสื้อผ้าอยู่มาเจอกันพอดีเฮ้ยเนี่ยร้านฉันมีสไตล์ที่เธอชอบไปกันเลยนะครับตามกันไป <laughs> ไปแบบเป็นปี่เป็นขลุ่ยไปเลย กลายเป็นแบบว่าเข้ากับคนคนนั้นได้อย่างดีสุดๆแล้วก็จะแบบพอเพื่อนพูดอะไรมามันจะกลายเป็นชอบไปเลย เสื้อตัวนั้นตัวนี้ชอบสไตล์นั้นสไตล์นี้ก็ไปด้วยกัน นึกออกใช่ไหมอันนี้คือผมยกตัวอย่างนะแต่มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้เราลองนึกภาพตามในสถานการณ์ของชีวิตตัวเองว่าเรา26ท้ายเป็นยังไงมันก็เป็นที่มาของคำว่าเป็นคนที่ให้คำปรึกษาอะไรที่ดี ขนาดเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับเขาอ่ะเขาก็ยังปฏิเสธได้อย่าง แนบเนียนได้อย่างแบบ ไม่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นและถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นอ่ะไอ้ได้เป็นเรื่องที่ชอบด้วยอ่ะโอ้โหมันยิ่งแบบถ้ายิ่งเขาเปิดใจด้วยยิ่งโอ้โหสุดสุดๆอ่ะเข้าใจอย่างสุดๆนี่คือเขาเข้าใจทั้งตัวเองและเข้าใจทั้งคนอื่น นี่คือจุดเด่นแต่จุดด้อยคือเมื่อไหร่ที่คุณเปิดให้คนอื่นเข้ามาเมื่อไหร่นะ นั่นแหละ <laughs> คุณเตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับ ตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข9เนาะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9นะครับการถ่ายทอดเป็นเลข9เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาเป็นถ้าเกิดเขาเปิดใจเรื่องอะไรเขาจะมีวิธีการถ่ายทอดที่มันหลากหลายมีวิธีการที่ช่องทางที่มันเยอะแยะมากมายว่าจะต้องประมาณไหนอะไรยังไง เขามีวิธีที่แบบทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยมาคุยกับคนเนี้ย แล้วรู้สึกสบายใจได้ทางออกได้ความรู้สึกว่า มันมีสิ่งที่จะไปต่อได้นะนอกจากจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีแล้วยังเป็นคนที่ มองได้ว่าไอ้สิ่งไหนเป็นยังไงอะไรยังไงทั้งกับตัวเองและกับคนอื่น เพราะฉะนั้นผมมองว่า926ท้ายไม่ได้เลวร้ายมากมาย หลายคนมองว่าเพราะ26ถูกไปฟิกว่ามันจะต้องเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน ผมอย่างที่ผมบอกไปเขาจะเลือกสิ่งที่เขาเลือกก่อนยกเว้นกรณีที่ เขาเลือกใครไปแล้วนะนั่นคือเขาตามไปจนสุดแล้วเขาให้คำอธิบายเต็มที่ นะครับเพราะฉะนั้น926ไม่ต้องสำหรับผมไม่ต้องกลัว โอเคเลยคุณเป็นคนที่เป็นตัวเองอยู่พอสมควรแล้วคุณก็เข้าอกเข้าใจคนอื่นด้วยผมว่ามัน เขาเรียนรู้ที่จะเข้าใจ โลกยังไงทั้งกับตัวเองและกับคนอื่นประมาณนั้นนะครับแต่ทีเด็ดกลุ่มนี้คือ วิธีการทำงานเป็นเลข3เขาไม่ใช่แค่คิดนะเขาทำด้วย เอามองในมุมบวกก่อนนะคือเมื่อไหร่มีคนมาขอคำปรึกษาหรือมีเรื่องที่เขาจะต้องทำเนี่ยเขาสนใจเรื่องนั้นแล้วแล้วเขารับปากว่าจะช่วยใครแล้วเขาทำเต็มที่ เขาจะสร้างโอกาสที่จะแบบสมมุติเขามีคนมาขอคำปรึกษาแล้วเขาก้าวเขาจะไปช่วยเหลือเขาจะหาโอกาสที่จะแบบเอ๊ะเราจะช่วยคนนี้ยังไงต้องทำแบบไหนเริ่มยังไง เหมือนกับแบบว่าเป็นปัญหาของเขาไปด้วยอ่ะ เขาก็จะทำจนแบบลงมือทำลงมือช่วยไม่ใช่แค่คิดนะ เข้าไปทำกับมือเลย นี่คือข้อผมมองว่าเป็นสิ่งที่ถ้าเป็นเชิงบวกที่ได้คือเนื่องจากว่าเขามาขอเราแล้วเราเปิดใจช่วยและเราช่วยเต็มที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าบารมีไกลๆอ่ะ คนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาช่วยเต็มที่เลยนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดในอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดว่าเขา มาแล้ว คน3926ไม่อยากช่วย คือว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาเลยเขาไม่อยากสนใจช่วยเขาจะมีวิธีแนะนำว่าคุณควรจะไปทำยังไงผมมาไปทำให้คุณไม่ได้หรอกแต่คุณลองเนี่ยเขาจะมีวิธีให้ด้วย เพราะนั้นเขาเข้าใจสิ่งที่ว่า ทุกคนที่ผมมองว่าถ้าทุกคนมาหาคน3926ไม่ค่อยเสียเวลา คุณได้อะไรกลับไปแน่ๆถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ช่วยคุณเต็มที่นะเขาก็มีวิธีให้คุณไปทำเองอ่ะ นี่คือความเป็น3926ทุกโอกาสมันอยู่ที่ตัวเขา เพราะฉะนั้น คนที่มีเลขนี้แล้วใช้เองนะคุณไม่ต้องกังวลคุณนอกจากจะคุณเข้าใจตัวเองคุณเข้าใจคนอื่นคุณสามารถลงมือทำ สิ่งที่คุณอยากทำได้ อยู่ตลอดเวลานั่นเป็นที่มาที่ผมตั้งชื่อว่า โอกาสที่เข้าใจ มีอะไรเข้ามาคุณจัดการได้หมดอ่ะ เก่งครับเก่งพอสมควร นะครับเก่งพอสมควรเลยนี่คือข้อเด่นข้อด้อยของเลขกลุ่มนี้นะลองพิจารณาดูว่าชอบไหมสำหรับ4ตัวท้ายส่วนบุคลิกด้านหน้าเขาเป็นคนที่แต่งตัวคล่องแคล่วเป็นคนท่าทางทะมัดทะแมงเป็นคนที่แสดงออกแบบ คน active อะเหมือนถ้าเป็นพวกผู้หญิงก็จะเป็นเชิง sport girl sport ถ้าเป็นผู้ชายก็ sportman อะไรเงี้ยประมาณ ส่งนักกีฬาหน่อยๆแต่ว่าเวลาคุยด้วยนะ เขาคุยดีนะเขาเป็นคนที่แบบผมว่ามันเหมาะกับ influ ที่เกี่ยวกับพวกสายกีฬา สายกีฬาสายสุขภาพเนี่ยกลุ่มนี้ได้เลยคุณได้ทั้งท่าทางที่ดีแล้วก็คุณได้ทั้ง วิธีการถ่ายทอดความเป็นตัวเองคำพูดคำจามันสามารถบุคลิกแบบเนี้ยผมว่าเข้าถึงสายพวกนี้ได้ดีนะครับ influ ที่มีท่าทางที่ active บุคลิกที่คล่องแคล่ว นะครับกลุ่มนี้หุ่นค่อนข้างโอเคนะผมชอบท่าทางหุ่นที่ค่อนข้างโอเค392ข้างหน้าเนี่ยถึงหน้าตาจะดูมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ <laughs> แล้วก็ท่าทางจะดูคล่องแคล่วแต่ว่าคำพูดคำจาการเข้าถึงผู้คนแล้วเนี่ยพูดจาดีเอกลักษณ์เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีด้วย นะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังพิจารณาดูชอบไหมอ่ะคราวนี้เรื่องแยกเรื่องอื่นเอาเรื่องการเงินกันแล้วกันหาเงินเก่งครับหาเงินเก่งหาเงินได้หลากหลายทางวิธีการ คือเมื่อไหร่ที่บอกว่าจะไปหาเงินเนี่ยเขาสร้างโอกาสในการหาได้เยอะแยะมากมายอะไรที่จะเข้ามาได้เนี่ยคว้าไว้หมด นะครับเต็ม10ผมให้9เลย นะครับเต็ม10ให้9แต่ที่ให้9เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนไม่ใช่แบบหาได้จำนวนเยอะแยะมากมายขนาดแบบเป็นก้อนใหญ่ๆคือเมื่อไหร่ที่จะไปหาเขาก็ไปหาได้ นะครับมันอยู่ที่ระดับของฐานะด้วยระดับของ ฐานะทางเศรษฐกิจของตัวเองว่าเป็นยังไงถ้าเป็นคนร่ำรวยมากๆก็หาเก่งแต่ถ้าเป็นคนที่แบบสตาร์ทอัพก็ขยันในการหาเงินประมาณนั้นนะครับ โอเคแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือลืม <laughs> เรื่องการบริหารจัดการอันเนี้ยไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ <laughs> นะครับต้องพิจารณานิดนึงเพราะว่าเป็นคนที่ ไม่ค่อยเก็บไม่ค่อยเก่ง แต่ถามว่ายังพอยังแต่ถามว่าถึงขั้นใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไหมไม่ถึงขั้นนั้นครับระดับหนึ่งกลางๆนะ กลางๆเพราะฉะนั้นก็เต็ม10กลุ่มนี้ผมให้สัก8แล้วกัน ภาพรวมให้สัก8แล้วกันสำหรับเรื่องของการเงินนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรักบุคลิกแบบเนี้ยผมว่าดึงดูดดีคนชอบ มีพลังทางเพศด้วยบุคลิกดูดีด้วยเข้าถึงคนง่ายด้วยเพราะนั้นถ้าใครไม่มีคู่แล้วมีเลขกลุ่มนี้ผมว่าไม่ยาก เท่าไหร่แต่แน่นอนทุกอย่างมีข้อเด่นข้อด้อยข้อด้อยของเลขกลุ่มนี้คือค่อนข้างจะ อารมณ์แปรปรวนนิดๆนะอยากได้ต้องได้บางทีก็เดี๋ยวก็อ่อนเดี๋ยวหวานเดี๋ยวก็ ดูฉุนเฉียวมีบ้างครับเพราะอารมณ์ค่อนข้างจะสวิงทั้ง39เนาะ26อะไรเงี้ย29เนี่ยค่อนข้างจะสวิงก็ติดๆหน่อยแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าเปิดใจรับใครจริงจังก็ถือว่าโอเคนะครับถ้ามองแค่รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยใครไม่มีคู่เนี่ยหาได้สบาย นะครับแต่ก็มีจุดด้อยตรงนั้นแหละแต่แน่นอนครับเรื่องความรักเนี่ย ศีลข้อ3สำคัญที่สุดนะ <laughs> ไม่ว่าคุณจะใช้เลขอะไรเลขมันบอกแค่ทางนะบอกแค่สิ่งที่จะท้อนออกไปแต่ไม่ได้บอกว่าจะดีหรือไม่ดีนะ ว่าคนคนนั้นเป็นคนดีหรือไม่ดีถ้าเป็นคนดีแน่นอนมีศีลข้อ3ปุ๊บ ต่อให้มันมีเลข39เลขแย่งชิงใช่ไหม26เลขให้ความช่วยเหลือ29เลขความเป็นตัวเองสูงๆเนี่ย ถ้าเรามีศีลธรรมในใจไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาใดนะผมว่ามองว่า แนวเนี้ยคนก็ชอบ เพราะคนชอบเชิงบวกอยู่แล้วคนไม่ได้ชอบเชิงลบแต่ถ้าเป็นเชิงลบ39คืออะไรแย่งชิงใช่ไหม26คืออะไรคือยังไงก็ได้พูดจายังไงก็ได้ให้แบบลวงหลอกเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันนะ29มีความเป็นตัวเองเนี่ยมันก็ดูเวียงเวียงวินวิน ถ้าเป็นคนไม่ดีเนี่ยมันก็พร้อมจะมีเหตุไม่ดีได้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น เลขความรักทำเรามองในเชิงบวกไว้แล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ซะนะครับศีลข้อ3จำไว้ให้แม่นนะครับอย่าไป ข้ามถ้าพูดถึงความรักยังไงก็ศีลข้อ3ต้องมาก่อนนะศีลข้อ3ในศาสนาพุทธนะครับการใดที่อยู่ศาสนาอื่นคือไม่ผิดลูกผิดเมียไม่แย่งชิงคนอื่น อะไรพวกเนี้ย ต้องคบกันด้วยความมีคุณธรรมนะครับผมโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ น่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกัน พรุ่งนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามกันได้สำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ